สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ เฟซบุ๊ก พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
คุณกำลังฟัง คืนปล่อยผี เรื่องราวหลอนๆที่นำมาฝากทุกท่าน รับฟังได้ณบัดนี้ อ่ะมาถึงเรื่องนี้มั่งนะครับชื่อเรื่องว่า บ้านผีคลั่งนะครับ เรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อสิบสองปีก่อนนะครับเกิดขึ้นที่กทม การที่เรานะครับใช้ชีวิตอยู่ในกทม นะฮะในการทำงานหรือการทำอะไรก็แล้วแต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่จะต้องมีก็คือ บ้านเช่า นะครับหรือแม้แต่คอนโดอพาร์ตเมนต์อะไรต่างๆนะครับ แต่สิ่งที่มันจะพ่วงมากับการที่เราจะมีตรงนี้เนาะ ก็คือการมีรถยนต์ คนที่มีรถยนต์เนี่ยจะรู้ดีแล้วก็ใช้ชีวิตในเมืองก็คือ การหาที่จอดรถ นะครับ การหาที่จอดรถกับการหาบ้านเนี่ย ทุกวันนี้นะครับที่ภายในในกทมเนาะ เราจะรู้กันดีเลยว่า มันหายากพอๆกันนะ บางคนไปเช่าห้องอยู่เนี่ย หาที่จอดรถก็ไม่ได้ บางคนมีที่จอดรถนะห้องก็ราคาแพงไปโน่นนี่นั่นเนี่ยมัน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 ปนเปกันหมดฮะในชีวิตในเมืองกรุงเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมีรถสักคันหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะกับการใช้ชีวิตในเมืองหลวงนะครับ แล้วตัวของพิเชษเองเนี่ย เขาส่งเรื่องนี้มา เขาบอกย้อนไปเมื่อสิบสองปีก่อนเนี่ยผมอายุได้สามสิบห้าปี ทำงานอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับ เขาก็มีความฝันเหมือนคนทั่วไปกับการที่ว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราเช่าบ้านเขาอยู่ก็จริง นะเป็นอพาร์ตเมนต์เนี่ย เราก็อยากมีรถอ่ะ เออพอทำงานได้ระดับหนึ่งก็อยากไปดาวน์รถมาขับโน่นนี่นั่นนะครับ สุดท้ายการดาวน์รถมาขับเนี่ย มันกลับสร้างปัญหาให้กับพิเชษ เพราะว่า มีรถ รู้สึกว่าเป็นห่วงรถ รถก็ยังป้ายแดงอยู่ใช่ไหม แล้วเวลาที่เราไปจอดในที่ที่ไม่ดีเนี่ย ก็ระแวงว่ารถจะหายหรือเปล่า เออมีคนจะมาทำร้ายรถเราไหมโน่นนี่นั่นนะครับมันทำให้รู้สึกเป็นห่วง ตัวของพิเชษเองก็เลยตัดสินใจว่าเออ ไหนๆออกรถน่ะ ก็อยากจะไปหาบ้านเช่าสักหลังหนึ่งที่มันมี ที่จอดรถในตัว นะตัวเขาเองก็คิดขึ้นมานะครับเขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะไปหาดูบ้านสักหลังหนึ่ง นะเป็นบ้านเช่าแล้วก็มีที่จอดรถแบบปลอดภัยครับ พิเชษเองก็ขับรถตัวเองเนี่ยตะเวนหาบ้าน นะครับเพราะก่อนนั้นนะอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ ที่จอดรถเนี่ยมันน้อยนะ อพาร์ตเมนต์เนี่ยมีหลายห้องมากเลยจอดรถเนี่ยมันน้อยแล้วคนก็จอดกันเต็มแล้วบางทีต้องเอารถเนี่ยไปฝากไว้ นะแล้วก็ไม่รู้จะปลอดภัยหรือเปล่านะครับ เขาก็เลยตัดสินใจนะครับหาบ้าน ก็ตะเวนหาบ้านไปทั่วๆเลย ปรากฏว่าบ้านที่หาเนี่ย มันแพงมากนะครับบ้านเนี่ยโอ้โห ราคาบ้านเนี่ยเท่ากับราคาผ่อนรถเลย ส่งรถเนี่ยราคา แปดพันห้าร้อย เนี่ย นะบ้านที่ไปเช่าแล้วก็มี ที่จอดรถในตัวด้วยเนี่ย มันก็ราคาประมาณสัก แปดพันห้าร้อย เก้าพัน เนี่ย มันทำให้สองอย่างรวมกันเนี่ย มันแทบจะเท่าเงินเดือนเขาแล้ว นะเขาก็ตะเวนหาบ้านที่มันถูกๆหน่อย ปรากฏว่าเขาอะไปเจอ สถานที่แห่งหนึ่งแล้วกัน นะเป็นบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้นะครับมีสามชั้นเป็นตึกสามชั้นเนี่ยขึ้นไปเลยเขาติดป้ายให้เช่าแล้วก็รู้สึกว่าหูบ้านตั้งสามชั้นอ่ะมันต้องแพงแน่เลย แต่ตัวเขาเองก็รู้สึกว่าอยากโทรถามทั่วๆว่าอันไหนมันราคาไหนมั่งโทรถามมาทั่วๆแล้ว สุดท้ายมาเจอไอ้ตึกอันเนี้ย ก็ตัดสินใจว่า อยากโทรไปลองดู นะแกก็เลยโทรไป พอโทรไปปรากฏว่าเป็นเสียงเนี่ย รู้เลยว่าเสียงเนี่ยเป็นเสียงของคนจีนเป็นเสียงของอาม่าคนหนึ่งนะครับพูดมา ตัวของพิเชษก็เลยบอกว่าเออเจ๊ครับผมอยากจะสอบถามราคาเกี่ยวกับ บ้านที่ตึกที่อยู่นะครับสามชั้น เจ๊ก็บอกว่าจะเช่าไปทำอะไร ตัวพิเชษบอกว่าผมเนี่ยตัวคนเดียว และที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยผมที่ผมสาเหตุที่ผมมาหาเช่าบ้านเพราะว่า ผมไม่มีที่จอดรถ ผมเพิ่งจะออกรถใหม่มาแล้วผมอยู่อพาร์ตเมนต์เนี่ย ผมรู้สึกว่ารถผมไม่ไม่ไม่ปลอดภัย ผมก็เลยอยากจะได้บ้านสักหลังหนึ่งเพื่อที่จะเอารถเนี่ยมาจอดที่ปลอดภัย เจ๊เขาก็เลยถามว่าแล้วเองอยู่กับใคร พี่เชษบอกผมอยู่คนเดียวผมยังโสดนะครับ เจ๊บอกว่า เอาอย่างนี้แล้วกัน ที่ตึกเจ๊อะ เจ๊ให้เช่า ในราคา ห้าพัน บาท แต่มีข้อแม้นิดหนึ่งก็คือชั้นสามอะ เจ๊เก็บของสำคัญไว้ ห้ามขึ้นไปยุ่งให้เช่าได้เฉพาะชั้นหนึ่ง กับชั้นสองเท่านั้น โอ้โหตอนนั้นพี่เชษฐ์ดีใจมากนะ ห้าพันน่ะมันถูกมากกับตึกสามชั้นใช่ไหมฮะ เคยไปดูสองชั้นเนี่ยธรรมดาธรรมดาเนี่ย เจ็ดแปดพันนะแต่อันนี้ให้เช่าห้าพัน แล้วเจ๊ก็บอกว่า วางมัดจำเดือนเดียวเข้าอยู่ได้เลย ยิ่งมันทำให้เซอร์ไพรส์มากกว่าเดิม เพราะทุกที่เมื่อสิบสองปีก่อนเนี่ย เก็บล่วงหน้าสามเดือนอย่างน้อยครับ แต่อันเนี้ยเก็บแค่เดือนเดียว แล้วเข้าอยู่ได้เลยนะครับ พี่เชษฐ์ก็ไม่รีรอฮะก็บอกว่าเจ๊ครับแล้วผมจะเปิดดูได้ยังไงครับโน่นนี่นั่น เจ๊ก็บอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวเจ๊ให้ ผู้ชายคนหนึ่งนะครับเอากุญแจไป เปิดดูเสร็จสับเรียบร้อยก็กุญแจฝากเขากลับมานะ ถ้าตกลงอ่ะก็จ่ายเงินกับเขามาเลยแล้วก็เอาสำเนาบัตรต่างๆนานาก็แนบมาด้วยเซ็นมาด้วยเรียบร้อย มันง่ายอย่างนั้นเลย นะครับ ตัวของพี่เชษฐ์เนี่ยก็รอ ในวันนั้นนะโอ้คิดในใจโอ้ยมองซ้ายมองขวาเฮ้ยที่จอดรถน่ะมันดีเอาเข้าไปในบ้านได้เลยนะครับก็คือเปิดแผงเนี่ย สามารถขับรถเข้าไปจอดในบ้านได้เลยอ่ะ หรือจะจอดตรงหน้าบ้านก็ได้มันดูสะดวกสบายไปหมดเลยโอ้โหรู้สึกดีใจนะครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมง มีผู้ชายคนหนึ่งนะขับมอเตอร์ไซค์มา อ่าเป็นคุณลุง ก็ยื่นกุญแจให้แล้วบอกว่าอ่ะไขไปเลยหนุ่มเปิดไปเลยเปิดได้เข้าไปดูเลย อ่าเปิดแผงมาปุ๊บโอ้โห พี่เชษฐ์บอกว่า ฝุ่น นะครับมันบ่งบอกถึงการที่ ไม่มีใครมาเช่าอยู่ตรงนี้นานมาก นะครับเพราะว่าเปิดเนี่ยดึงแผงขึ้นเนี่ยนะครับบ้านคนจีนนะเขาชอบทำแผงขึ้นแผงลงแล้วก็มีแผงซ้ายขวานะครับเหมือนบานเซียมอ่ะดึงไปดึงมานะครับ ก็ดึงแผงขึ้นแล้วก็เป็นบานเซียมเปิดสุดเนี่ย ฝุ่นเนี่ย นะ ฟุ้งเลย ตัวพี่เชษฐ์ก็เดินเข้าไป แล้วก็ไปดูสำรวจนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับห้องน้ำก็มีข้างล่างห้องหนึ่ง เดินขึ้นไปชั้นสองโดยที่มีคุณลุงเนี่ย ยืนรออยู่หน้าตึกนะไม่เข้าไปด้วยนะฮะพี่เชษฐ์ก็เปิดไฟเปิดอะไรนะครับก็เดินเข้าไป ขึ้นไปชั้นสองก็มีห้องนอนห้องหนึ่ง นะครับแสดงว่าตึกนี้ มันเหมือนเป็นตึกที่เขาไว้ทำขายของหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เกี่ยวกับธุรกิจอะ ที่คนจีนเนี่ยเขาชอบแบบอ่าซื้อบ้านก็ต้องมีการขายของด้วยนะครับบ้านต้องใช้ประโยชน์นะไม่ใช่ว่าซื้อไว้อยู่อย่างเดียว เขาก็มีร่องรอยของการที่แบบเป็นรอยตู้เย็นเป็นรอยวางของตรงนั้นตรงนี้มันเหมือนว่าบ้านหลังเนี้ยเคยทำธุรกิจอะไรบางอย่าง นะตัวพี่เชษฐ์ก็ขึ้นไปสำรวจชั้นสอง ดูนั่นดูนี่เปิดไปห้องนอน ก็เป็นห้องนอนโล่งๆ แต่ที่สำคัญเนี่ยฝุ่นมันจับมาก นะครับ แกก็ดูเอ้ยอยู่ได้สบายไม่ได้มีปัญหาอะไรก็รีบปิดประตูลงมานะครับ ตัวเขาเองเนี่ยก็บอกกับลุงว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปถ่ายเอกสารบัตรนะผมไม่รู้ว่าจะเอามายังไงอะไรยังไงนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะง่ายขนาดนี้นะครับลุงบอกว่าอ้าวโอเคเดี๋ยวเนี่ยมีร้านถ่ายเอกสารเนี่ยเลยไปนิดเดียวนะครับ พี่เชษก็ไปถ่ายเอกสารมาอะไรมาก็เซ็นคุณลุงก็มีใบให้เซ็นอยู่ใบหนึ่งนะครับ ในสัญญา มันมีสัญญาว่า ให้อยู่ครบหกเดือน นะครับสัญญาแค่หกเดือน แต่ในทุกๆครั้งที่ตัวพิเชษบอกว่า เขาไปไปไปดูคนโน้นคนนี้มาเนี่ยสัญญาที่มีเนี่ยอย่างน้อยๆมันจะมีปีหนึ่งนะ แต่สัญญาที่ให้เซ็นเนี่ยมันแค่หกเดือน แกก็คิดว่าเออถ้าเกิดแกอยู่ไปหกเดือนแล้วเขาไล่ออกล่ะทำยังไง คุณลุงก็บอกว่า ไม่เป็นไรนม อยู่ไปหกเดือนน่ะ อยู่ให้ถึงแล้วกัน เนี่ย พูดแบบนี้นะครับ ตัวพิเชษบอกทำไมจึงอยู่ไม่ถึงลุง อยู่สบายลุงผมแหมผมอยู่ได้สบายสบายเลย นะฮะสักพักก็เซ็นเอกสารไปแล้วก็เอาบัตรประชาชนเนี่ยแนบไปจ่ายเงินไปพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อย นะฮะพี่เชษบอกว่าขอเวลาสามวันก็จะย้ายกลับเข้ามานะฮะไปขนของนะฮะ หลังจากนั้นมานะครับวันที่สองเนี่ย แกก็มาทำความสะอาด จ้างเขามาทำความสะอาดด้วยแกก็มาช่วยด้วยนะครับ ก็ทำความสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยบ้านมันน่าอยู่ บ้านมันน่าอยู่มากเลยนะครับ แกก็กลับไปก็ขนของเข้ามาอยู่บ้านนะครับ เอารถเข้าไปจอดในบ้านโอ้สบายมากนะครับมันดูแบบปิดแผงออกมาเนี่ยรถเนี่ยปลอดภัยมากนะครับ แกก็ใช้ชีวิตอยู่กับการอยู่ตรงนั้นนะครับ เวลานอนแกก็ขึ้นไปนอนชั้นสอง ตกกลางคืน มันเป็นคืนแรกที่แกมานอนบ้านหลังนี้นะ แกมีความรู้สึกว่าแกเนี่ย ฝัน แกฝันว่า ชั้นสามอะ มันเหมือนมีคนขึ้นคนลงคนขึ้นคนลงตลอดเลย นะครับและเสียงที่มันมีฝีเท้าเนี่ยเดินขึ้นเดินลงเนี่ย แกรู้สึกว่ามันเป็นเสียงที่ไม่ได้ฝัน แกก็คิดในใจว่าเฮ้ยแกฝันหรือว่ามันเรื่องจริงวะ แกก็พยายามเนี่ยจะเอาตัวเองเนี่ยลืมตา ปรากฏว่าพอแกลืมตามาแล้วเนี่ย แกกลับได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดิน แกก็นึกในใจว่ามีโจรเข้าบ้านหรือเปล่า แกก็รีบเปิดประตูออกมานะครับค่อยๆแง้มแอดออกมา ปรากฏว่าเสียงมันเงียบลง แต่เสียงมันเงียบลงไม่พอ มันได้ยินเสียงจากชั้นสามเนี่ย เป็นเสียงที่ดัง แล้วก็เป็นเสียงที่พูดว่า ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ ปล่อยกูออกไป มึงจะมาขังกูทำไมปล่อยกูออกไปกูไม่อยากอยู่ปล่อยกูออกไป กูจะออก ใครก็ได้ช่วยกูหน่อยกูจะออกไป มันเป็นเสียงที่ตะโกนออกมา และแกได้ยินชัดมาก แกก็รู้สึกว่าเฮ้ย ใครอยู่ชั้นสามวะ แล้วประตูกูก็ล็อกนี่หว่าแล้วมันจะเข้ามาในบ้านได้ไง แกก็เลยเดินขึ้นไปฮะ นะครับเดินขึ้นไป มืดมาก แกบอกนะแล้วก็พยายามเนี่ยควานหาปลั๊กไฟอ่ะ คิดว่าปลั๊กไฟมันน่าจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันน่ะ แกก็พยายามควานหาปลั๊กไฟแล้วก็เปิดไฟเป๊ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แกเห็นเป็นห้องห้องหนึ่ง นะครับ อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับห้องแกนั่นแหละ ชั้นสองกับชั้นสามตำแหน่งห้องเดียวกัน แต่ในห้องห้องนี้ครับ หน้าประตู แกไม่รู้หรอกว่าไอ้ไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไร เพิ่งมารู้ทีหลังว่าไอ้แผ่นที่ปิดอยู่เนี่ย มันคือหู นะครับ แล้วหูเนี่ยไม่ใช่หูธรรมดา แกเพิ่งมารู้ทีหลังว่าไอ้หูที่แปะสามแผ่นติดกันเนี่ย มันคือหูเลือด หูเลือดคืออะไรฮะหูเลือดก็คือเวลาที่ เจ้าเขาประทับทรงอะนะครับ นะเวลาที่เราเห็นตามภูเก็ตที่เขาแห่ม้าทรงอ่ะเขาจะเอามีดเนี่ยกรีด อ่ะกรีดพอเลือดมันติดที่มีดมาเนี่ยเขาจะไปแต้มที่หู แล้วหูเนี่ยมันจะเพิ่มพลังความศักดิ์สิทธิ์ นะครับผมเองก็มีนะหูเลือดเป็นผ้าก็มีเป็นกระดาษก็มีแต่หูแผ่นเนี้ย มันเป็นผ้าสองผืน แล้วไอ้ตรงกลางเนี่ยมันเป็นกระดาษแปะ ติดที่ประตูห้องนี้ นะครับ ตัวพิเชษก็รู้สึกว่าเฮ้ย นี่มันห้องอะไรทำไมถึงปิดแบบนี้สามแผ่นเลย นะครับ หลังจากนั้นมาแกก็พยายามรู้สึกว่า ไอ้เสียงนั้นมันมาจากห้องนี้นี่หว่า แกก็เลยพูดไปว่า ใครอยู่ในห้องอ่ะ มึงปล่อยกู มึงปล่อยกูออกไป มึงเอากูมาขังไว้ทำไมกูไม่อยากอยู่ในนี้กูร้อนกูไม่อยากอยู่กูจะออกมึงออกไปออกไปใครอยู่ข้างนอกอ่ะ เอากูออกไปเอากูออกไป นะครับแกบอกใครอ่ะใครอยู่ในห้องอ่ะ แล้วคุณเป็นใครมันอยู่ในห้องนี้ เสียงมันเงียบ นะครับเสียงมันเงียบ เสียงเงียบแกก็เลยพยายามสังเกตไปที่ประตูห้องมันล็อกจากข้างนอกฮะ แล้วแม่กุญแจที่ล็อกเนี่ย แกบอกว่ามันเป็นกุญแจโบราณแบบดอกใหญ่ๆล็อกนะครับ แกก็บอกว่าเฮ้ยใครอยู่ในห้องวะแล้วใครมาล็อกไว้วะเออมันแปลกวะ ตัดสินใจทำไงวะเนี่ยแกก็เลยไปจับ กุญแจฮะ ก็พยายามแบบดูอ่ะจะเปิดจะช่วยยังไงแล้วบอกคุณ คุณอยู่ในนั้นน่ะ แล้วใครเป็นคนมาขังคุณ เงียบ พูดไปก็เงียบพูดไปก็เงียบอีก แกก็ตัดสินใจว่าเอายังไงดีวะแกก็เลยลงมาชั้นสอง หยิบโทรศัพท์ นะหยิบโทรศัพท์นะครับ ตัดสินใจแจ้งตำรวจนะ นะเพราะแกมีความรู้สึกว่า กุญแจเนี่ยมันล็อกจากข้างนอก แล้วข้างในอ่ะ คือคนอยู่อ่ะแกมั่นใจเลยนะครับ แกก็เลยโทรไปหาพี่ตำรวจ นะพี่ตำรวจก็รับสายบอกว่ามีเกิดเหตุอะไรครับอันโน้นนี่นั่นที่บ้านหลังนี้ครับชั้นสามมีคนโดนขังอยู่ แล้วก็ไม่รู้ใครเป็นคนขังเขาบอกว่าเขาอยู่ข้างในแล้วแม่กุญแจมันก็ล็อก นะครับตำรวจก็รับเรื่อง ผ่านไปสักสิบห้านาทีอ่ะตำรวจมา แกก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นและแกก็บอกว่าอ่ะมันเกิดเหตุอะไรขึ้นโน่นนี่นั่นครับ สุดท้ายแกก็เลยพาตำรวจ ขึ้นมาชั้นสาม ตำรวจเห็นกุญแจคล้องอยู่ มียันมีอะไรต่างๆเนี้ยปิดเต็มเลย สองคนตำรวจอะมองหน้ากัน พี่ตำรวจคนหนึ่งอะพูดออกมาว่า เฮ้ย ยันแบบเนี้ย มันเรียกว่าฮูคนจีนนะ ถ้าติดแบบนี้แสดงว่าข้างในเนี่ยต้องมีอะไรมากกว่าคนร้ายนะ แล้วพี่เชษบอกว่า มันไม่น่าใช่คนร้ายหรอกครับ คนร้ายมันจะมาขังตัวเองทำไมอยู่ข้างใน มันน่าจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ พี่ตำรวจก็บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันแล้วคุณเป็นเจ้าของบ้านหรืออะไรยังไง อ๋อผมมาเพิ่งมาเช่าได้คืนเดียว บ้านหลังเนี้ยเป็นของเจ๊คนหนึ่ง นะครับเขาชื่อว่าเจ๊ชู อ๋อถ้าอย่างนั้นน่ะมันทำอะไรไม่ได้ต้องโทรหาเจ้าของบ้านก่อน ถ้าเกิดเราไปพังกุญจงกุญแจหรือไปพังโน่นนี่นั่นเนี่ย เดี๋ยวเขาจะนะมีความผิด พี่เชษฐ์ก็หยิบโทรศัพท์ โทรไปหาเจ๊ชู นะฮะ โทรอยู่พักใหญ่เจ๊ชูรับสาย นะเจ๊ชูก็บ่นเลยว่าเอ๊ะโทรมาทำไมกลางดึกเขาจะหลับจะนอนกันแล้วอะไรเงี้ย พี่เชษฐ์บอกว่าเจ๊เจ๊ช่วยมาดูที่บ้านเช่าหน่อยได้ไหมเพราะว่าชั้นสามอ่ะ มันมีคนอยู่ในห้อง แล้วเขาร้องขอความช่วยเหลือ เจ๊ชูเงียบไปแป๊บหนึ่ง เจ๊ชูก็บอกว่า ชั้นสามชั้นสาม มีคนร้องเหรอมีคนตะโกนเหรออะไรเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ไปเดี๋ยวเจ๊ไป นะฮะ สักประมาณครึ่งชั่วโมง เจ๊ก็มากับลุงคนนั้นล่ะ นะเป็นการเจอกันครั้งแรกกับเจ๊ชูกับพี่เชษฐ์นะครับ สักพักเจ๊ชูบอกว่าฉันบอกเธอแล้วใช่ไหม ว่าให้เช่าเฉพาะชั้นหนึ่งกับชั้นสอง ชั้นสามอ่ะฉันเก็บของสำคัญไว้ ห้ามขึ้นไปยุ่ง พี่เชษฐ์ก็บอกว่าก็จะไม่ขึ้นไปยุ่งได้ไงในเมื่อได้ยินเสียงคนขอความช่วยเหลือ ผมก็เลยแจ้งตำรวจ ผมก็คิดว่ามีคนโดนขังอยู่ในห้องนั้น แล้วมันเป็นเสียงผู้ชายอ่ะบอกว่าให้ปล่อยกูออกไปปล่อยกูออกไป สุดท้ายตำรวจล่ะเขาก็เค้น เขาบอกว่าแล้วในห้องนี้มีอะไร นะครับ สิ่งที่เจ๊ชูเนี่ยมองหน้าตำรวจ และเจ๊ชูเนี่ยก็ร้องไห้ เจ๊ชูบอกว่า ในห้องเนี้ย มันคือห้องนอนของลูกชายฉัน แต่ลูกชายฉันน่ะ มันเสียไปแล้วสองปีเต็ม มันจะมาร้องขอความช่วยเหลือได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ คนที่มาเช่าเนี่ย น่าจะซีซัว พี่เชษบอกไม่ใช่ซีซัวเจ ผมได้ยินจริงๆว่ามีคนเนี่ยร้องมาจากในห้องนี้ ถ้าไม่เชื่อเจ๊เปิดห้องดีกว่า นะครับ เจ๊ก็บอกว่า เองแน่ใจใช่ไหมเองจะดู ตำรวจก็บอกว่าเจ๊เปิดดีกว่า นะเพื่อจะได้หายข้องใจว่าสิ่งที่เขาแจ้งมาเนี่ยมันจริงหรือเปล่า ถ้ามันไม่จริงก็แล้วไปก็ถือซะว่าอ่ะเขาแจ้งความเท็จเจ๊จะว่ายังไงก็ว่ากันไป เจ๊ก็ไขกุญแจ แก๊กออกมาเนี่ยมันไขอยู่พักใหญ่ๆมันบ่งบอกถึงว่าไอ้กุญแจอันเนี้ย มันไม่ได้ไขมานานนะฮะ ไขอยู่พักใหญ่สุดท้ายเป๊ะออกมา สิ่งที่เปิดประตูออกมาก็คือ ในห้องฮะ มันมีเทพต่างๆอยู่ในห้องเนี่ยเต็มไปหมดเลย แล้วตรงกลางนะครับเป็นรูปของผู้ชายคนหนึ่ง ตั้งอยู่ แล้วมีแผ่นหูเนี่ยติดที่รูปผู้ชายคนนี้ รวมถึงบริเวณในห้องก็มีแผ่นหูแผ่นยันท้าวเวสสุวรรณแผ่นโน่นแผ่นนี้ติดเต็มไปหมดเลย ตำรวจนี่ตกใจมากนะ แล้วพี่ตำรวจบอกว่าเจ๊ อันนี้มันหมายความว่าไงทำไมมันมีแผ่นพวกนี้เต็มไปหมดเลย ลูกชายฉัน มันเดินทางผิด มันเดินทางด้านไสยศาสตร์ มันน่ะไปศึกษาเกี่ยวกับตำรับตำราไสยเวทอะไรของมันนั่นแหละ แล้วมันก็หมกตัวอยู่ในห้องนี้ สุดท้ายอ่ะ มันกลายเป็นคนที่ทำพิธีให้คนอื่นได้ด้วย ฉันเองอ่ะเวลาที่ไปว่ามันมันก็จะตะคอกใส่ฉันมา ฉันรู้เลยว่าลูกฉัน ไม่ได้เป็นอย่างที่ เป็นอยู่ เพราะลูกฉันเนี่ย อาต้นเนี่ย มันเป็นเด็กดีนะมันเป็นเด็กพูดจาเพราะกับพ่อกับแม่แต่หลังจากที่มันไปศึกษาเกี่ยวกับตำราอะไรพวกเนี้ย มันเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย สุดท้ายตัวมันเนี่ย ได้ไปรับทำของทำอะไรใส่คนอื่น ชลมุนวุ่นวายจนตัวมันเอง แขวนคอตาย ในห้องนี้ และหลังจากที่มันตายนะ ใครมาอยู่ในห้องนี้ก็ไม่ได้ ใครมาอยู่ที่ตึกนี้ก็ไม่ได้ ฉันเองเคยขายของอยู่ข้างล่าง มันก็มาหลอกมาหลอนฉัน จนฉันเองก็อยู่ไม่ได้ สุดท้ายตึกนี้ก็ปิดตัวลงฉันก็ย้ายไปอยู่อีกหลังหนึ่ง ให้คนอื่นมาเช่าที่บ้านหลังนี้ อยู่กันไม่ได้สักคนหนึ่ง ไอ้เจ้าต้น ที่มันไม่ใช่ตัวเจ้าต้นเองเนี่ย มันเหมือนมันไปหลอกไปหลอนเขาสุดท้ายมันอยู่ไม่ได้สักคน ฉันเองก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็เลยไปปรึกษากับสินแส สินแสเองก็บอกว่า วิญญาณการทำร้ายตัวเองเนี่ย มันก็จะทำแบบนั้นอยู่เรื่อยๆทำให้บ้านหลังเนี้ยมันไม่มีสิทธิ์ที่จะใครจะมาอยู่ได้นอกจากว่า จะสะกด ให้ดวงวิญญาณนี้ไม่ออกมาหลอกมาหลอนคนอื่น เจ๊ถึงจะเช่าให้คนอื่นได้เช่าบ้านหลังนี้ได้ สุดท้ายฉันเอง ทำไปด้วยความจำใจ สงสารลูกก็สงสาร แต่ก็จำเป็นจะต้องทำเพราะว่า ไม่สามารถควบคุมดวงวิญญาณนี้ได้ สุดท้ายสินแสก็มาทำพิธี วิญญาณนี้เริ่มสงบลง นะครับแต่ทุกๆครั้งที่มีใครมาเช่าอยู่ มักจะได้ยินเสียง เป็นเสียงลูกชายฉัน ตะโกนขอความช่วยเหลือแล้วก็อยากจะออกจากห้องนั้น รวมถึงอาเชษด้วย เจ๊ชูพูดไปเนี่ยทั้งน้ำตานะ แล้วแกก็บอกว่า ฝากเตือนไว้ด้วยนะ กับคนที่คิดจะไปยุ่งเกี่ยวกับไอ้เรื่องของคุณไสยมนต์ดำหรือเรื่องเกี่ยวกับคาถาอาคมสายดำอะไรของมันเนี่ยอย่าไปยุ่ง เพราะถ้าเกิดไปยุ่ง มันจะเป็นเหมือนลูกชายฉันที่เป็นอยู่ หลังจากนั้นมาพิเชษ พอรู้ว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นแบบนี้นะครับ ทำให้นึกถึงคำพูดที่ลุงพูดว่า อยู่ให้มันครบเพอหกเดือนนะ นะครับ หลังจากนั้นพิเชษก็ต้องอันตรธาน ย้ายออกจากตึกนี้เพราะว่าทนอยู่ไปอีกคืนหนึ่งก็ยังได้ยินเสียงนี้อยู่ นะครับ แล้วพิเชษเองก็ดันด้นไปหานะครับตึกใหม่จนได้จนได้พบกับตึกใหม่ที่แกคาดหวังแต่ว่าราคาก็สูงกว่านี้แกบอกว่าดี ที่อยู่กับผีนะครับถึงราคาถูกอยู่กับผีผมก็ไม่เอานะครับหลังจากนั้นมาพิเชษก็ได้ย้าย ออกมาอยู่อีกตึกหนึ่ง นะครับซึ่งก็เป็นตึกสองชั้นราคาบวกเพิ่มไปอีก สองพัน แกบอกว่าหลังจากนั้นคุณเนตร ตึกตึกนี้กลายเป็นตึกร้างไปเลย นะครับใครมาใช้ประโยชน์หรือมาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่ได้เพราะว่าถ้ามาขายของกลางวันเนี่ยได้อยู่แต่ถ้า คืนไหนที่เธอที่แก ที่มีคนเนี่ยมานอนที่ตึกเนี้ย จะได้ยินเสียงนี้ เป็นเสียงตะโกนลงมาว่าช่วยกูด้วยกูอยากออกไปช่วยกูด้วยกูอยากออกไป เป็นอย่างนี้ฮะ นะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ตัวของพิเชษได้ฝากเรื่องมาชื่อเรื่องว่าบ้านผีคลั่งฮะ